สารคดีสัตว์โลกแสนร้ายวันนี้เสนอแมวเหมียว แมวเป็นสัตว์ที่คู่โลกเรามาอย่างช้านาน และคิดจะครองโลก ในประวัติศาสตร์ มีการเรียกแมวประชุมพร้อมกันสามแสนตัวโดยมิได้นัดหมาย ถึงแผนการร้องเหมียวเหมียวเรียกประเดี๋ยวก็มาทำให้มนุษย์ตายใจและคิดว่าเป็นสัตว์ที่น่ารักใสซื่อ หลอกกินอาหารและให้เล่นด้วยไปวันๆ โดยมิจำเป็นต้องประกอบอาชีพ ไม่ต้องเข้าโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือ ก็มีชีวิตที่สุขสบายไปจนถึงอายุขัยสิ้น
อ๋อจะนอนแล้วเหรอ อ่าก็ได้ รู้ว่าหลอกแต่ก็เต็มใจให้หลอกเมียว